ฉันกำลังมองแครอทอยู่ ว่าไงเจ้าชาวบ้าน ฉันอยากกินเธอ มาสิมาสู่ปลาหมึก ฉันไม่ชอบมันเลยนะ เฮ้ย นายกำลังทำอะไรอ่ะ นายรู้ไหมนายกำลังคุยกับแครอท ฉันรู้ว่าฉันคุยกับแครอท แต่มันคือซูเปอร์แครอทต่างหาก ฉันคุยกับมันได้ นายมาบ้าไปแล้ว นายรู้ไหมว่ามันจะมาแน่ใจบรรยาน ฉันคุยกับแครอท อืม สับ เมื่อชาวบ้านใน villager กลายเป็นนักฆ่าล่ะ โอ้ นี่มันเหลือเชื่อ นายกลายเป็นแบบนี้ได้ไง นายจะทำยังไงต่อ ฉันกินแครอท แครอทดีมาก นายคือราชาของพวกเราตอนนี้ นายแข็งแกร่งกว่า villager ทุกตัว ลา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  เร็วๆรีบหนีเขาจะเจอคุณ เขาไม่สามารถเห็นคุณได้ ฉันต้องการกอด diamond นะฉันมีสอง emerald นะ ฮัลโหลเด็กน้อย แค่สำหรับสอง emerald ฉันสามารถให้นายได้แค่กิ่งไม้นะ ฉันบอกว่าฉันต้องการกอด diamond ยาฮูมาแล้วมาแล้วมาแล้วเยอะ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  โอ้นั่นคือ monster ไปซะและ มันสุดยอดมากเลยนะเนี่ย พวกเขากลัวคุณนะ ฉันชอบแครอท แล้วคุณจะทำยังไงดี ฉันจะกินแครอทเหมือนกัน เย้ฉันแข็งแกร่ง ฉันชอบแครอทขอบคุณแครอท นี่มันทำให้รู้สึกเละไปเลย รีบหนีเร็ว อย่าให้พวกเขาเห็นเราได้ ออกมาซะเจ้า villager หน้าโง่ ฉันต้องการดาบ diamond ไม่งั้นฉันไม่งั้นฉันจะฆ่าพวกแกหมด ถ้านายต้องการ diamond ล่ะ เราต้องการเก้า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  emerald ฮ่าฮ่าฮ่านายบ้าไปแล้ว นายต้องการจะตายใช่ไหม อย่าฆ่าเราเลย หุบปากจะเจ้าขี้แพ้ ออกมาแล้วตายได้ แน่ใจอย่างนั้นเหรอ โอ้โหไอ้กาเอ้ย ตายซะใครจะตายกันแน่เอ้ยเอ้ย เออเออกูตายดีกว่า เห็นไหมพวกเราควรจะทำยังไงดีล่ะ เราคือนักฆ่าของ villager เย้ villager ทุกคน ได้เวลากินแครอท นายจะรู้สึกดีมากเลยล่ะ นายว่าจะดีไหมล่ะ ถ้าเราทำแบบนี้ให้ villager ทุกคนจะแข็งแกร่ง จะไม่มีที่ใดจะมาทำร้ายเราได้นอกจากมนุษย์ พวกมนุษย์จะกลัวเรา ฉันว่าแบบนั้นก็มองไม่ดี ฉันว่าเราน่าจะมองพวกเขาอีกที เขาจะกลายเป็นนักฆ่า แต่เอ๋ ฆ่าแม่งฆ่าแม่งฆ่าแม่งตายละ แตง ขอบคุณมาก เอ่อ เอ่อ แม่บอกว่ากินแครอทเพื่อสุขภาพ เอ่อ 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 จะเอ๋ What's up เอ่อ โอ้ นายเป็น villager ที่เท่นะเนี่ย โอ้ สนุกจัง เอ่อ สนุก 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 เอ่อ กินแครอทมาบำรุงสายตานะ ขอบคุณคลิปดีๆจากเขาด้วยนะครับ ถ้าชอบกดโปรดกดไลค์และไปกด subscribe channel หลักเขาด้วยล่ะ